สวัสดีครับ อเล็กซ์ จาก AppDisqus ดอท คอม นะครับผมวันนี้ อเล็กซ์ มาพร้อมกับหนึ่งอุปกรณ์ที่ชาวนักเดินทางและชาว ไอ ที ทุกๆคนจะต้องมีติดตัวกันอย่างแน่นอน นั่นก็คือเจ้ากระเป๋าเป้สำหรับพกพาไปไหนมาไหนนั่นเองครับ โดยวันนี้ อเล็กซ์ อยู่ด้วยกับเจ้าตัวนี้เลยครับผม Samsonite Red นะครับผมโดยรุ่นนี้ที่อยู่ใกล้ๆมือ อเล็กซ์ เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า Neumont Backpack นะครับผมวันนี้ อเล็กซ์ จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับเจ้ากระเป๋าตัวนี้พร้อมทั้งไปสะพายหลัง แล้วก็เดินทางไปด้วยกันกับ อเล็กซ์ ชาว ไอ ที อย่างเราจะถูกใจมันหรือไม่ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ SamsoniteRed Neumont Backpack ครับ เป็นคอลเลกชันใหม่ในสไตล์โมเดิร์น เน้นดีไซน์แบบมินิมอล ผสมผสานความเงางามของหนังเพื่อที่จะเสริมภาพลักษณ์ความทันสมัยในการทำงานครับ โดยตัววัสดุทำมาจากไนลอนผสมกับการตกแต่งด้วยหนังแท้และโพลีเอสเตอร์ ตัวกระเป๋าเองถูกออกแบบมาในรูปทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกับดีไซน์ฝาเปิดด้านหน้าที่ทำมาจากหนัง และตัวล็อกพิเศษที่ทำมาจากตัวแม่เหล็กครับผม ทั้งนี้ฟังก์ชันในการใช้งานของกระเป๋าใบนี้นั้นมีอย่างครบครันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นช่องใส่แล็ปท็อปรวมไปจนถึงช่องใส่แท็บเล็ตและช่องสำหรับการใส่เสื้อผ้าสำหรับการเดินทางที่ไม่ยาวนานมากนักครับ ช่องซิปพิเศษด้านหน้ารวมไปจนถึงช่องเฉพาะสำหรับการใส่ปากกาพวงกุญแจบัตรต่างๆและเอกสารสำคัญนั้นมีการจัดแยกเอาไว้อย่างเป็นระเบียบเพื่อที่จะให้เราสามารถหยิบจับแล้วก็หยิบใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเวลาที่เราเดินทางครับนอกจากนี้หากเรามองทางด้านข้างของกระเป๋านะครับผมก็ยังมีช่องสำหรับเอาไว้ใส่ล่มพกพานะครับผมเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องดึงล่มออกมาใช้งานอย่างกระทันหันหรือแม้แต่ขวดน้ำเวลาที่เราต้องออกเดินทางไกลดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าเจ้า SamsoniteRed ตัวนี้ครับตอบโจทย์ทุกการเดินทางของเราอย่างแน่นอนฮะ ครับยังมีฟังก์ชันพิเศษอย่าง Smart Sleeve ที่สามารถเสียบกับคันชักของกระเป๋าเดินทางได้ และที่สำคัญเลยครับหัวใจอีกหนึ่งหัวใจของเจ้ากระเป๋าตัวนี้ที่ทำให้รูปทรงภายนอกของมันสวยหอมดูน่าจูบเหลือเกินนั่นก็คือโลโก้พิเศษของทาง SamsoniteRed ครับที่ในรอบนี้ฝังลงไปบนตัวกระเป๋านะฮะผมโดยทำมาจากโลหะแท้ให้ความรู้สึกสวยหรูหราทีเดียวครับ หลังจากหนึ่งสัปดาห์ที่อยู่กับเจ้า SamsoniteRed Neumont Backpack ตัวนี้นะครับ อเล็กซ์ คงจะต้องสรุปให้เพื่อนๆฟังเลยว่า อเล็กซ์ รักเจ้าตัวนี้มากจริงๆฮะ เพราะว่าหลายๆคนนะครับผมต่างก็ทักทายว่า เอ๊ะ กระเป๋าใหม่เหรอ เอามาจากไหนได้มาได้ยังไง เพราะกระเป๋าสวยเหลือเกินนะฮะ ขอบอกว่าบางคนมีแอบแซวด้วยว่า เอ๊ะ มัน มันดูดีกว่าคนสะพายหรือเปล่าวะเนี่ยแต่จริงๆ อยากจะบอกว่านอกจากความสวยหรูที่เราเห็นภายนอกแล้วนะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดของเจ้า SamsoniteRed Neumont Backpack ตัวนี้ยังตอบโจทย์การใช้งานกับ Alex ได้ตลอดเวลาอีกด้วยครับผม นอกจากนี้นะครับผมรูปทรงที่เห็นตรงนี้ต้องขอบอกว่ามันแข็งแรงมากทีเดียว แข็งแรงในระดับที่อเล็กซ์เชื่อว่าไม่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไปเนี่ยโอกาสที่มันจะเสียทรงเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากฮะ และสีฮะตัวนี้คือจุดเด่นมากๆ สีที่ผ่านการดีไซน์โดยการผสมผสานโดยการนำเอาหนังแท้มาใช้นะครับผมแล้วก็สีที่ทำเป็นโทนที่ดูเรียบแต่ดูหรูตัวนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะ match เข้ากับการแต่งกายของเราได้อย่างง่ายดาย รวมไปจนถึงยัง match กับกระเป๋าเดินทางสีเงินของ Alex ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ ถ้าให้สรุปสั้นๆแล้วคงจะต้องบอกว่าเจ้า Samsonite Red Neumont Backpack ตัวนี้รักเลยครับ